สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่จะเป็นการอัปเดตนะครับผม ตารางที่ดีที่สุดนะครับ ละเอียดที่สุดนะครับผม เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้จะทำให้ดูนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ ตอนแรกให้พี่แก๊ปทำให้นะครับ ก็มี พี่น้องสมาชิกทักมาว่าคะแนนไม่ตรงนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี ที่เขาติดตามแต่ละท่านอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องมาดูว่ามันผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับ ผมได้โปรแกรมมาจาก โปรแกรมการคำนวณราคามาจากพี่เพชรนะครับ พี่เพชรสำนักถังนะครับ อ่าผมกำลังคัดลอกจากสมุดจดอยู่นะครับ ได้น้องเนทมาช่วยตรวจสอบอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณน้องเนทมากนะครับ ขอบคุณ อ่าปักหมุดผิดทีมกูก็ลุ้นเข้าไปเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ลุ้นคู่อื่น เออ ลุ้นคู่นี้ ลุ้นคู่นี้ของพี่อัดอยู่นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ พี่วิทย์แล้วนะครับ พี่วิทย์แล้วก็พี่เจมส์นะครับ เจมส์นะฮะ แล้วก็สำนักถังนะครับ สำนักถัง ถ้ามีเสียงพัดลมเข้าอย่าว่ากันนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ดีนนะครับ แล้วก็พี่บิ๊ก บิ๊กดีน แล้วก็พี่โล โลนะครับ แล้วก็พี่โบนะฮะ ไม่ใครว่า อ่ะ ช่างเอกนะครับ ช่างเอกหายไปเลยนะครับ ส่งบอลมาเก้าวันหายไปเลยครับพี่เหลือ ใช่ ช่างเอกเก้าวันนะหายไปเลย อ่ะ เรามาดูยี่สิบคนหรือเปล่า เดี๋ยวเราเอาเข้าโปรแกรมนะครับ เราเอาเข้าโปรแกรม เดอะลีก ไปที่เดอะลีกก่อน โอ้ สวยงามฮะ เหมือนตารางจะหายเป็นยังไงไม่รู้นะครับ เออ เหมือนตารางขาดขาดหายนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวสร้างตารางขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับ อ่ะ สร้างตารางขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ เราก็ไปคัดลอกตรงนี้ต่อเหมือนเดิมนะครับ ยี่สิบคนนะครับ พรีเมียร์ลีก เริ่มใหม่เลยนะครับ ยี่สิบคน อ่ะ ครบนะฮะ ครบนะครับ ล้างข้อมูลทิ้งให้หมดฮะ เดี๋ยวล้างข้อมูลทิ้งให้หมดเลยนะครับ อ่ะ ทำใหม่ครับ แต่ต้นเลยครับ ช่องแรกคะแนนใครเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง สิบเอ็ด แปด สิบสี่ สิบสอง สิบ สิบสี่ เดี๋ยวปิดแจ้งเตือนแป๊บนึงครับพี่เดี๋ยวเสียงมันดังแป๊บนึงครับตัวที่สิบสี่แปด แล้วก็สิบสามนะครับ สิบห้า สิบ เก้า สิบสาม สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับ สิบห้า สิบเอ็ด หก อันนี้น่าจะครบยี่สิบคนเนาะเดี๋ยวเราลงไปใส่ตารางดูนะครับ ลองไปใส่โปรแกรมดู ครบยี่สิบหรือเปล่า เดี๋ยวผมซูมหน่อยอ่ะ หนึ่งถึงสิบเก้าลองลงดูนะปั๊บ กดวางนะ ขาดไปหนึ่งคน มันขาด เราก็ต้องมาดูว่าใครขาด สิบเอ็ดสิบสองสิบสองสิบเอ็ดถูกนะครับแปดนะครับ สิบสี่นะครับ สิบสองถูกนะครับสิบนะครับถูกนะครับสิบสี่นะครับพี่อัดนะครับสิบเอ็ดถูกนะครับแปดเชสตาแปดถูกนะครับสิบสาม พี่ธนัท ถูกสิบสามพี่ปออ่ะถูกสิบห้าพี่ธนัทถูกครับสิบพี่วิทย์ถูกครับพี่เดวิดถูกครับ มีพี่วิทย์หายไปครับ สิบหายไปคนหนึ่ง เอ่อพี่เดวิดสิบห้านะครับ แล้วก็พี่วิทย์พี่วิทย์สิบนะครับ หายไปคนหนึ่ง เห็นไหมมันค่อนข้างที่จะละเอียดนะ ใส่ข้อความผิดตัวหนึ่งก็รวมหมดเลยนะครับ สิบ สิบนะฮะแล้วก็ พี่วิทย์สิบ พี่เจมส์เก้า สำนักถังสิบสามพี่บิ๊กสิบเอ็ดดีนสิบห้า พี่โล สิบเอ็ดนะครับช่างเอ็ดเก้าเดี๋ยวเราปรับเป็นสี ปรับเป็นสีครีมให้หมดเหมือนกันทุกคนก่อน ได้ไม่งงนะฮะ ใครว่างก็แวะเข้ามาดูครับสนุกแน่นอนนะครับได้ความรู้ด้วยนะฮะในการใช้โปรแกรม Microsoft Excel ชื่อตรง วันที่หนึ่งตรงนะครับ ครบ ไปวันที่สองครับ วันที่สองก็มี สาม สามอันนี้คือย้ำหลังนะฮะสาม สี่ สามเจ็ด สาม สี่ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า สองสอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ยี่สิบลำดับนะครับจับคัดลอกไปใส่ในโปรแกรม Excel ในช่องวินหลัง ตรงนะครับ แต่ห้ากับสองมีเกิดข้อผิดพลาด ห้ากับสองเกิดข้อผิดพลาดนะครับ ห้ากับสองเกิดข้อผิดพลาด เดี๋ยวเอาสามไปใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาหนึ่งกับ เอาหนึ่งกับตรงนี้ไปใส่ก่อนนะครับ ตรงนี้ไปใส่ก่อน แล้วก็ สองนี้ล้างนะครับ ห้ากับสองใช่ไหมฮะ ห้ากับสอง สองหนึ่งห้าหนึ่ง ห้ากับสองนะครับ ห้า สอง ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ถูกแล้วนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ถูกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู เอ่อ ไปดูในส่วนของยิง ยิงหลัง ยิงท้ายเกมนะครับ ยิงท้ายเกม ไปที่ ไลน์นะครับ ตรงนี้ถูกแล้วนะฮะ ครบรอบ ครบนะฮะ ครบ อ่ะ ดูที่ยิงท้ายนะครับ ยิงท้ายของแต่ละคนนะครับ ยิงท้ายครึ่งหลังนะครับ สองครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง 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 หนึ่ง สอง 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 หนึ่ง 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 นะครับ แล้วก็ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แล้วกัน อ่ะ จะไม่งง สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ ยี่สิบคนหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเช็คกัน บางคนบอก อุ้ย ทำไมกลุ่มละเอียดจังวะ เอาตรงนะครับ ยิงท้ายตรงนะครับ แล้วมาดูตรงตายต่อนะครับ ลบอันเก่าทิ้งนะครับ จะตรงแล้วลบทิ้งนะครับ ค่อนข้างที่จะ ละเอียดนิดนึงนะครับ ชัดเจนฮะ กลุ่มเราไม่มั่วนะครับ วินต้องได้เงินนะครับ ไม่ใช่ลูกน้ำแห้งลูกควบยิงสองลูกนับวิน ส้นตีนนั้นผมไม่นับนะครับ กลุ่มจังไรจังไรแบบนั้นมีเยอะครับ แต่ไม่ใช่กลุ่มผมนะครับ เราไม่ทำนะครับ สอง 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 สาม สอง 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 สาม สอง แล้วเราก็ต้องทำเอง ช่วยทำเองด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า นะครับ ทีละห้าคนแล้วกัน สี่ สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ เติมลงมานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ครบนะฮะ สอง สี่ สอง สาม สอง สอง สี่ สอง สาม สอง ยี่สิบคนหรือเปล่า ตรงไหม ไปใส่ดู บางคนบางท่านหาแนวทางอยากลงทุนไปเจอกลุ่มไม่ดีเข้าก็ ลำบากเหมือนกันนะฮะ เพราะสังคมสมัยนี้มันก็อัปปีจังไรกัน จะหาแดกด้วยกันนะครับ หาคนช่วยเหลือกันยากเหลือเกินนะครับ จ้องแต่จะเอาเปรียบกันนะครับ หนึ่ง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 นะหนึ่ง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 อ่ะหนึ่งห้าตัวหนึ่ง หนึ่ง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  อ่ะผิด หนึ่งเอ้ยเกิดผิดผิดหนึ่งอ่ะหนึ่ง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 อ่ะหนึ่งห้าตัวนะครับเคาะลงมาอีกทีหนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่สาม ง่ายขึ้นเยอะสองสองศูนย์ศูนย์สอง ฮะสองสองศูนย์ศูนย์ยี่สิบสอง สองสองศูนย์ศูนย์ยี่สิบสอง อ่ะ <coughs> คลิปนี้จะนานหน่อยนะครับสำหรับคนที่ ว่างเข้ามาดูนะครับตรงนะครับครบนะครับ เมื่อเราครบตรงนี้แล้วนะครับ อ่ะเราได้ตรงนี้ครบแล้วนะครับ เราเอารายชื่อไปใส่ก่อน เอารายชื่อที่เราพิมพ์มาไปคัดลอกแล้วไปวางใน โปรแกรมการคำนวณก่อนนะครับเปลี่ยนรายชื่อมันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันเพี้ยนเราไม่สามารถที่จะคัดลอกทุกคนแล้วไปวางปั้งเดียวได้นะครับเพี้ยนเลย workbook ผิดนะครับไปที่เดือนสิงหาคมนะครับ นี่เป็นของตาราง อ่า พรีเมียร์ลีกนะครับเดี๋ยวเราชื่อไปใส่ก่อน ชื่อลงไปก่อนนะครับ บัง อ่ะชื่อลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวที่เหลือคะแนนตามมานะฮะแล้วมันก็จะ rerun ออกมาที่ทำให้ดูกันเลยนะครับ เอ่อ The League ไปที่ The League นะครับ หนึ่งถึงสิบเก้าวัน The League อ่ะเราก็คัดลอก คะแนนมาลงได้เลยครับ คัดลอกข้อมูลมาลงได้แต่คะแนนห้ามเอามาลงนะครับเพราะว่ามันไม่ตรงแล้วมันจะรวนครับเดี๋ยวเครื่องมันคำนวณโปรแกรมมันคำนวณออกมาเองนะครับพี่เพชรเขาทำโปรแกรมมาให้แล้ว เราก็เอาข้อมูลไปวางเดือนสิงหาคมปั๊บ เราก็เอา ทุกอย่างลงไปใส่ ทุกคนลงไปใส่พร้อมกัน ใครบอกง่ายไม่ง่ายนะครับอ่าเราได้นี่มาแล้วนะครับเราได้ทุกอย่างตรงกันหมดแล้วนะครับที่เหลือเอ่อที่เหลือมันคือการปรับคะแนน การปรับเปลี่ยนคะแนนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะปรับเปลี่ยนเอาใครขึ้นเอาใครลงนะฮะ อืม น้อง X อยู่ไหนอะ ห้าสิบเหรอ X ห้าสิบเหรอ จริงเหรอ ไงเป็นงั้นน่ะ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมดู X ทีหนึ่งนะ ขอตัวก่อน สิบสี่ สามสอง ตรงไหม สิบสี่ สามสอง ก็ตรงนะ คะแนนใครนำ ห้าสิบเอ็ด พี่เอพี่อัดเหรอ อ่ะ เดี๋ยวลองมาลองลองรันคะแนนดูนะครับ เดี๋ยวลองไปที่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ เรียงจาก กดไม่ไปอีก เรียงมาผ่านน้อย อ่ะ รันดู จะได้มาเป็นอันนี้นะครับ ครบไหม สิบเก้าวันเท่ากันไหม พี่เดวิดสิบสี่เหรอ พี่เดวิดสิบสี่เหรอ สิบสี่วันเหรอ ได้ไงอ่ะ พี่เดวิดสิบสี่วันเหรอ ผมพิมพ์อะไรผิดหรือเปล่า สิบห้าหนึ่งศูนย์ พี่เดวิดสิบห้าหนึ่งศูนย์เหรอ สิบห้าหนึ่งศูนย์ พี่เดวิดสิบห้า เออ ไปกดสิบเฉยเลย ยี่สิบห้า สิบห้า อ่ะ เอาใหม่ รันใหม่ สิบห้าเป็นสี่สิบเอ็ดคะแนน รันใหม่ นะครับ รันใหม่ทีนึง สี่สิบเอ็ดคะแนนขึ้นมาไหม ขึ้นมาอยู่อันดับห้า ถูกต้องครับ ถูกต้องฮะ สักครู่นะครับ มีใครผิดอีกไหม มันจะต้องลงท้ายด้วยสิบเก้าวันน่ะ ทุกคนน่ะ เออ มันลงท้ายด้วยสิบเก้าวัน มีช่างเอกลงท้ายด้วยสามสิบเอ็ดถูก มีเชสตา เพราะเชสตาตายไปแล้ว เอ่อ ตายไปห้าวันแล้ว หยุด stop นะครับ ที่สิบเจ็ดวัน เดี๋ยวเราไปดูว่าตรงไหมนะครับ วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบแปด สิบเก้า จะไม่มีเชสตา เดี๋ยวเราเข้าไปดู สิบแปด สิบเก้า จะไม่มีเชสตาในรายวันนะครับ สิบแปด สิบแปด เชสตาอยู่ไหน เชสตาแดงนะครับ สิบแปด แดงก็แสดงว่ามีผิดพลาดนิดนึง แต่ว่าที่แน่ๆ ครบห้าวันไปแล้วนะครับ เชสตานี่มีผิดพลาดนิดนึง เดี๋ยวตามไปแก้ทีหลังนะครับ อ่า โอเคนะครับ จบฮะ ยังไม่จบ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไปรันตารางให้ดูนะครับ ว่ามันจะตรงไหมนะครับ นี่คัดลอกมา ทุกคนต้องเป็นสิบเก้าวันเท่ากันนะครับ ทุกคนต้องเป็นสิบเก้าวันเท่ากัน รอไปใส่เดลีคลิปนี้ใครว่างก็เหมือนมานั่งดูผมทำงานอะนะ สิบเก้า นี่ครับ เอามาใส่ The League เรามาวางใน The League ในข้างหลังมันจะเป็นวันที่วาง แป๊บหนึ่งนะฮะ จะเห่าอะไรกันนะกันหนาฮะ คูอยู่นั่นน่ะ เออ จ้องหน้าอยู่ในละหมา อืม ตามนี้นะฮะ ตามนี้นะครับ รู้ตรงหรือเปล่านะครับ ช่างเอกก็กับเชตต้าก็แดงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวปรับสีก่อนนะฮะ ปรับสีก่อนนะครับ เดี๋ยวดูเขามีใครสีมั้งนะฮะ สีก็มีอยู่ อ่ะ สามคนนะครับ อ่ะ ยังเห่าก็ไม่เลิกนะฮะ สี่มีอยู่สามคนนะครับ อันตรายนะฮะ อันตรายนะครับ มีพี่ปอ พี่บิ๊กนะครับ อืม นี่นะครับ ตรงนะฮะนี่ตรงนะครับ เดี๋ยวผมแคปก่อน เออ แคปมันเห็นลายนิ้วแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเช็คกับของพี่แก๊ปอีกทีหนึ่ง ตามนี้ครับ ถ้าใครสนใจแนวทางสูงแรก หรือใครที่อยากรู้ว่าเฮ้ยกลุ่มนี้มันคืออะไรวะ ก็ add ไลน์มานะครับ เข้ามาสอบถามเข้ามาเรียนรู้ได้ ผมก็จะมีเกี่ยวกับการแนะนำเบื้องต้น basic การคัดบอล การอ่านใบราคานะครับผมแล้วก็ วิธีการลงทุนให้มี YouTube มีอะไรให้ฟัง จะเป็น gift set ให้เลยนะฮะ ฟรีครับ ฟรีทักมาแจ้งชื่อเล่นนะครับ ใครใช้รูปปลอมผมขอรูปตัวจริงหนึ่งรูปนะครับ รูปอะไรก็ได้ที่เป็นตัวจริงที่เห็นหน้าเรานะครับ ตามนี้ฮะ ศูนย์ แปด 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 ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แอดมาได้นะครับ แล้วก็ฝากบอกถึงไอ้พวกเว็บไซต์ไว้ไม่ต้องแอดมานะฮะส้นตรงส้นตีน เว็บส้นตีนไม่ต้องแอดมานะครับ ผมไม่เล่นนะครับนะครับ ผมมีของดีที่สุดในประเทศไทยอยู่ในมืออยู่แล้ว ตามนี้นะครับผม ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ